สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น skin ใหม่ของ Tel'Annas เป็น skin ไทยนะทุกคน โมเดล skin นี้ค่อนข้างสวยนะ แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์นะทุกคน เริ่มเกมมาก็ยิง creep ก่อนเลยนะ เกมนี้ roam ผมเป็นอเล็กเตอร์นะทุกคน ฝั่งนั้น roam ก็เป็น mage เหมือนกันนะโดนปืน Gatling ยิงแน่เลย โอเค skill 2ผมมาแล้ว ยิง creep ไป เก็บเลือดก่อนแล้วกัน โอเคเรามารอดักพุ่มนี้นะ โอเคเรายิงหิ่งห้อยเก็บตังค์นะทุกคน โอเคครับเขาแย่งเราไม่ได้นะ แล้วก็เคลียร์ creep ต่อ โอเครองเท้าตีไว้ผมมาแล้ว ต่อไปเราจะเอาเป็นดาบขีนะทุกคน ยิงเช็คพุ่มว่ามีใครอยู่ไหมนะ โอเคน่าจะไม่มีนะทุกคน โอ้ยกาลีมาแล้วย้อนกันมาด้วย อุ้ยอเล็กเตอร์เปิดแล้ว เฮ้ยเราจะได้ย้อนก็ได้หยานมา ได้ไหมนี่ โอเคหยานเราได้ first blood แล้ว เฮ้ย double kill ตามมา โอ้นายไม่แบ่งให้เราเลยนะเพื่อน โอเคยิงป้อมไป เราต่อเลือดป้อมไว้ก่อนนะทุกคน เฮ้ยเรายิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย ยิงไปเกือบ100เลย โอเคย้อนมา อุ้ยอเล็กเตอร์จับล็อกโอเคยิง โอเคเรียบร้อยตายอุ้ย flicker โยกก่อนเดี๋ยวรอเลี้ยวมันเอาผม เดี๋ยวมันลำผมตุยแน่ๆถ้าผมไม่ flicker เมื่อกี้ โอเคเราเอา dark เล็กก่อน อุ้ยมันยิงมาเหมือน Gatling กลับบ้านก่อน เกือบตุยเลย โหโคตรแรง โอเคอเล็กเตอร์เดินนำไปแล้ว ยังไงจังหวะนี้เฮ้ยจับยอนล็อก กด ulti skill 2แล้วก็ตาย เรียบร้อย อุ้ยรอเลี้ยวเขามาจะเอาผมแล้วเนี่ย เฮ้ยคิกซี่เข้าแล้วเราต้องไปช่วยนะเดี๋ยวคิกซี่ตุย มาเร็ว ได้ไหมโอเคหยานได้ โหเรานึกว่าจะได้ซะอีก โอเคกลับบ้านรอบสอง กลับก่อนแล้วกันไปเติมเลือด เหมือนอเล็กเตอร์ผมจะเอานะโอเคอเล็กเตอร์จับล็อกกด skill 1ยิงรัวๆเลยโอเคเรียบร้อยกาลีแตกแล้วทุกคน ย้อน ulti ไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ ulti ดิ skill 2โอเคเรายิง creep แล้วก็มาเอาป้อม เอาย้อนต่อได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้นะ ยิงป้อมไปโอเคเรียบร้อยป้อมแตก โอเคเรามาเอาไอ้นี่ต่อ เราช่วยหยานตีมังกรก่อน โอเคเรียบร้อย โอเคเรามาดักรอในพุ่มนะ skill 2ไป ดูเหมือนว่าจะเอาไม่ได้นะมันมา3ตัวเลย เรายิง creep ไปก่อนละกัน หาเงิน เดี๋ยวเอาติมาอเล็กเตอร์เอาได้ไหม น่าจะไม่ได้ตีไปก่อน เผื่อโดน น่าจะโดนแหละ จะเอาไหมเพื่อน โอเคยิง dark เล็กไปก่อน อู้เจ็บเจ็บ ใจเย็นใจเย็น อุ้ยล็อกแบบนี้ก็ flicker เข้าไปยิงเลยโอ้โหตาย โอเคเรามาเอา creep เลนกลางนะแล้วก็จะเอาป้อมกลางด้วยเลย จะมีใครมาไหมเนี่ยเอาป้อมกลางให้แตก โอเคเราเลือกกับกาลีมาอเล็กเตอร์จับล็อกแล้วจังหวะนี้ต้องได้ kill โอ้ไม่ได้เราเลี้ยวมา เคลียร์กลางเคลียร์กลาง ยานได้มังกรไปละ โอเคเดี๋ยวเราไปหาอเล็กเตอร์ก่อนนะทุกคน ล่างมี2ตัวอเล็กเตอร์บอกรวมกลุ่มละ อุ้ยยอนอ้าวยอนยิงมาแบบนี้อ้าวโดนล็อกไปได้ไหม โอเคอเล็กเตอร์เราได้มานะ โอ้โหไม่เหลือให้เล่นเลยหยาน เก็บหมดเลย ดูมันจะมีประเด็นกันอุ้ยอเล็กเตอร์จับล็อกเรียบร้อยเก็บไป1รอเลี้ยว อีกไหมไม่ได้หยานเอารอเลี้ยวไปแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาตีแมงกุจิโอเคได้แล้ว โอ้ยหยานฟังมันตุยไหมเอ่ย ไม่น่าได้นะ เอากาลีได้ไหมเนี่ย ได้โอ้โห เราโดนแย่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาป้อมกลางก็ได้โอเคเราได้ป้อมกลางมาแล้ว เดี๋ยวเอากลางต่อเลย โอ้ยเดี๋ยวล่างมีคลิป ไปเอาล่างก่อน ตีล่างให้แตก โอเคเรียบร้อย แล้วก็มาตีกลางต่อ ยอดมาอุ้ยหูเจ็บ อุ้ยไม่ได้ รอเลี้ยว ไม่ได้แล้ว แพนด้ามาใจเย็นครับพี่กลับบ้านแป๊บ หาที่กลับดีๆกัน โอ้ถ้าย้อนอยู่นะยิงผมทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย เอาแมงกุจีมันอีกรอบหนึ่ง มันได้ dark ไปแล้วโอ้จะเอา creep ก่อน อย่ามันได้ dark ไปแล้วปล่อย dark แล้วจะแพ้ไหมเนี่ย หยานทีมเรายังไม่เกิดเลย เรียบร้อยฟอร์เรนแตก ไปช่วยไม่ทันนะ ฟอร์เรนไม่น่าเข้าเลยเมื่อกี้ โอเคคิกซี่เราได้ย้อนฝั่งมัน ถือว่าดี ขอ buff แดงแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเราเอา
Surprise, motherfucker.
dark ไปเยอะเอ้ยแพนด้ามาใจเย็นพี่ ค่อยๆพูดค่อยจากันนะ โอเค เรารอด จะจบได้ไหมเนี่ย พอเล่นใจเย็น โอเคแพนด้าเราได้ไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยหยานต่อไหมโอเค2 คิว รอเลี้ยวต่อ โอ้ไม่ได้ย้อนมา โอ้โหโคตรแรงเลยเดี๋ยวกลับบ้านมาเติมเลือดก่อน โอเคคิกซี่เราฆ่ายอนมันได้ มาเอากิ้งก่าในล่างก่อนนะจะได้ตังค์จะได้ของชิ้นสุดท้ายแล้ว โอเคเอาหิ่งห้อยต่อ ตอนนี้เราขาดแค่ ก่อเกิดนะทุกคน เดี๋ยวเราไปช่วยหยานเลนบนนะทุกคนจะไปเอาป้อมมันเหลืออีก2ป้อม ก็ป้อมมันก็จะแตกมาละ อุ้ยเดี๋ยวเลนบน หยานโดนลุมไหวไหมนั่น อุ้ยได้มาแล้ว1โหมันอีก3ตัว โอ้ไม่ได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 ้โอ้ไม่ได้มันเยอะไปอ่ะผมเอาไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราจบเลยแล้วกันนะ โอ้โหกาลียิงรัวมากโอเคฟอร์เรนฆ่าได้แล้วอุ้ยแพนด้ามา flicker โยก โอเครอดรอด โอ้โหแต่เกือบตายเลยนะเนี่ยเรา กลับบ้านก่อน กลับบ้านอีกแล้ว เปิดมันได้ Dark Slayer อีกแล้ว คลิปกลางก่อนโอ้มันปล่อยมากลาง เฮ้ยเราไม่เป็นไรหรอก เราไม่แพ้หรอก เราต้องเชื่อมั่นในทีมของเรา ป้อมมันเหลือแค่ป้อมเดียวเราอย่าไปกลัวนะทุกคนโอเคเหลือก่อเกิด ยังไม่ได้ เราเรียกอยู่คนเดียวตรงกลางนะ โอเคเรายิง dark รัวๆโอเคได้เงินมาแล้วโอเคก่อเกิดเราได้แล้ว มาจะใครจะเข้ามา โอ้โหยิงรัวมากโคตรเจ็บ กาลียิงโคตรเจ็บเลยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ใจเย็น มาเยอะมากเมื่อกี้แพนด้าอยู่ไหนโอ้ตาย โอ้ไม่รอดแน่ เขารวมกันจะจบป้อมผมแล้วเนี่ยโอ้โหฟอร์เรนตุย flicker หนี คลิกซี่เข้าไปเอาได้ไหมน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห มากันเยอะจัด โอเคมันกลับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะรวมจบเลยนะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามากตอนนี้คลิปก็ยาวมากแล้วนะทุกคน ผมต้อง รีบให้จบ กาลีอยู่ตรงนี้ โอเค เราไม่ต้องรอหยานเกิดนะเรารีบจบเลยเอาให้จบ ยิงไม่โดน โอ้กาลียิงปืน Gatling อเล็กเตอร์จับล็อก โอ้เราไม่ได้นะเราเดินช้าไป อุ้ยเหลือกาลีตัวเดียวเราจบได้แล้วเนี่ย รอ creep แป๊บ โอเค creep มาแล้วอยู่คนเดียวจะสู้อะไรพวกเราได้โอเคเรียบร้อย ชนะ เย้ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม